ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมหลวงตาคำอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่ององค์ซันมหาราชผู้รวบรวมอาเซียนและสามารถดูอนิเมะเรื่องนี้ได้ที่บ้านพ่อมึงเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันต่อเลย ย้อนไปสมัยอโยธยาปี สองพันหนึ่งร้อยห้า ได้มีไพร่ทาสคนหนึ่งไปสมัครทหาร แล้วไต่เต้ายศขึ้นมาเป็นหลวง เมื่อวันที่สามแรมเก้าปีมะโรงเวลาสี่โมงเย็น ซันได้ทำการรวบรวมทหารเพื่อเข้าชิงอำนาจของเจ้าพระยาเยมิบู เมื่อเข้ายึดสำเร็จได้แต่งตั้งให้ตนเองกลายเป็นเจ้าพระยาซัน แต่ตอนแรกๆคนก็ไม่ค่อยชอบ เมื่อซันได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ คนก็เริ่มเคารพพญาซันจึงทำให้ซันสามารถเกณฑ์ไพร่พลมาในกองทัพอโยธยาอย่างลับๆ ไม่พม่ารู้ เมื่อถึงคราวันที่เจ็ดแรมหนึ่งค่ำปีมะแม่ ก็ได้ประกาศสงครามแก่พระเจ้าเยสคิงแห่งพม่า วันที่สิบเจ็ดแรมหกปีเถาะก็ได้ทำยุทธหัตถี แล้วก็รบชนะพระเจ้าเยสคิงจึงประกาศเอกราชในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ไม่ทราบแรมค่ำวันเดือนปี ขอบคุณครับ